ครับมาพบกับผมนะกับ Painsein นะวันนี้ก็จะมาพูดถึง patch สี่จุดหนึ่ง นะครับ rundown นะที่ส่งผลกับโหมด Path of Champion เท่านั้นนะผมเราจะพูดถึงแค่นี้นะ ก็ไปดูที่อันแรกกันเลยดีกว่านะครับผมก็สำหรับอันแรกนะครับก็คือเคนนะครับจะโดนปรับจากการที่เมื่อก่อนเราเล่นสามคูทิสใช่ไหมครับเราจะจั่วเคนได้เลยตอนนี้ก็คือปรับเพิ่มมาอีกหนึ่งนะครับผมทำให้ คนที่เคนยังไม่เลเวลถึง ยี่สิบเนี่ยอาจจะเล่นได้ช้านิดนึงนะครับผมเพราะว่าเมื่อ การเล่นสามคูทิสแล้วเอาเคขึ้นมาเลยเนี่ยมันทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับต่อมานะผมก็คือ a c r o c นะครับผมโดนคล้ายๆกันนะแต่ว่าจะแตกต่างตรงที่เมื่อก่อนเราเล่นสามดาคินอะไรก็ได้นะตอนนี้ต้องเป็นสามดาคินที่แตกต่างกันนะครับผมและดาคินใน deck ของ a c r o c เนี่ยก็ มันซ้ำกันเยอะพอสมควรนะครับฉะนั้นก็อาจจะ จั่วขึ้นมาลำบากนิดนึงอาจจะต้องรอลุ้นนะครับมือแรกนะครับหรือว่ารอเลเวลยี่สิบเหมือนเคนนะโอเคเราไปที่ใบต่อไปกันดีกว่านะผมก็คือ Super Mega Death Rocket นะครับผมอันนี้นะสำหรับ คนที่เล่นจริงนะครับผมก็จะแบบเฮ้ยมันก็ไม่ค่อยส่งผลอะไรนี่หว่าแต่บอกเลยว่าจริงในโหมดของ อ่าไม่ให้ดิในด่านของแย้อวกาศนะครับหรือ Star Soccer นะ บอทเวลาประกาศโจมตีมาจะยิง Super Mega Death Rocket ใช่ว่าใส่เราอะเราก็ยิ้มเลยนะเพราะว่าตอนนี้ damage มันหายไปหนึ่งนะครับผมเราสู้ได้อย่างสบายใจมากขึ้นนะครับในตอนนี้นะโอเค เราไปดูที่การโดน <laughs> nerf อีกใบหนึ่งดีกว่าคืออันนี้รุนแรงพอสมควรสำหรับการ nerf โปโลแคนนอนให้เพิ่มหนึ่งค่าไล่นะครับเพราะว่าทั้ง วายแล้วก็จิงเนี่ยใช้ combo กับใบนี้พอสมควรนะว่าการเพิ่มหนึ่งเนี่ยทำให้หลายๆท่ามันหายไปไม่สามารถใช้ได้นะครับอันนี้ก็เลยบอกว่าเจ็บปวดพอสมควรนะสำหรับการโดนอย่างนี้นะครับโอเคทีนี้มาดูที่การ buff อิลาอินะครับผมอิลาอิได้บวกพลังอีกหนึ่งนะครับทำให้เรามีขารับที่ดูดีขึ้นนะด้วยอิลาอินั่นเองนะครับผม ก็อย่าคิดว่าเราจะโดน <laughs> buff แค่อิลาอินะเรามีการโดน nerf ขารับของเราเหมือนกันนะก็คือ Eye of Mega Carbolon นะครับผมก็สำหรับคนที่เอาอันเนี้ยมาเพื่อบล็อกนะครับผมเอาเพื่อเสกหน่วยมาบล็อกนะก็จะหายไปเพราะมันไม่ใช่ burst แล้วนะครับมันกลายเป็นโฟกัสแทนนะ แต่ก็ทำให้ขาบุกเราได้รุนแรงมากขึ้นนะครับในจังหวะนี้นะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าดูดีนะครับพอสมควรนะฉะนั้นก็ อีกใบหนึ่งที่โดน buff นะครับของอิลาอินะครับก็คือ Tentacle Smash นะครับผมโดนลดค่าไล่ไปหนึ่งนะจากการที่โดน nerf ครั้งก่อนนะครับผมทีนี้ใบนี้เป็นการเปิดทางบุกที่ดีของเรานะเพราะเราใช้ในการเคลียร์บอร์ดหลายๆรอบนะครับอันนี้คือดูดีมากๆนะครับในการใช้นะ ไปต่ออันนี้อีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆคือออนนะผมได้บวกพลังอีกหนึ่งหนึ่งนะทำให้ออนเนี่ยเล่นได้ง่ายมากๆนะครับในจังหวะนี้นะ เพราะว่าพอออนมี base stat ที่มากขึ้นนะครับเราก็จะเล่นออน level up ได้ง่ายขึ้นต้องบอกงี้ดีกว่านะครับผมโอเคนะครับทีนี้ ออนได้รับ buff แล้วตัวนี้ของออนก็ได้รับ buff เหมือนกันนะครับผมทั้งบวกเลือดแล้วก็มีการปรับ stat ให้สมดุลมากขึ้นนะทั้งสองใบนะครับ ก่อนนี้คือดูดีนะครับทั้งคู่เลยนะ ทีนี้ แจ็คของเรานะครับผมไม่ต้องห่วงแล้วว่า ถ้าเราเอา The Light of Icathia เนี่ยไปใส่ให้คนอื่นนะครับ แจ็คจะไม่มีทะลวงนะครับ มีทะลวงด้วยตัวเองนะครับ เราติดอุปกรณ์ให้คนอื่นได้ด้วยเหมือนกันนะในจังหวะนี้นะก็บอกเลยว่าเล่นแจ็คได้สบายมาแต่ต้องเลเวลสองก่อนนะครับผมถึงจะมีทะลวงนะครับผมอันนี้ต้องระวังด้วยนะครับ ทีนี้ ก็พวกการ์ดของแจ็คก็จะได้รับพวก subtype นะครับผม ด้วยนะครับในอันนี้นะครับโอเค ทีนี้มาดูที่ Master Yi นะครับผมเมื่อก่อนเนี่ย Master Yi บอกว่าเราตัวเองครับต้องเห็น สิบสอง damage ขึ้นไปนะครับ แต่ตอนนี้ถูกปรับใหม่เป็นขอแค่ Master Yi นะครับคนไหนก็ได้นะทำครบ สิบสอง damage นะครับ ก็จะทำให้ Master Yi level up นะครับ ก็เทคจะคล้ายๆกับ ของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ติดเลิกนะครับผม อ่ะผม จำไม่ได้ครับก็คือเทคคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่า Master Yi นี่จะจะโอเคพอสมควรนะครับผมจู่ๆก็ลืมชื่อนะอ้อ Pai นะครับเมื่อกี้นะ ก็อันนี้ จะเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับของ เฮสไปนะทำให้ เอฟลีนเนี่ย สามารถเคลียร์บอร์ดได้ง่ายขึ้นในจังหวะที่เอฟลีนไม่ขึ้นมือนะครับ แต่ต้องระวังไว้ด้วยนะเนื่องจากว่า ถ้าเรา summon ฮัสออกมามากขึ้นเนี่ยเอฟลีนก็จะ level up เขาได้น้อยลงนะเพราะว่าอัตราการ level up มันต้องใช้ทุก turn ใช่ไหมก็อันนี้ เอฟลินก็จะแบบงงๆพอสมควรนะแต่ว่าดูดีนะครับใบนี้ในการยิงของเฮสไปนะครับ โอเค ทีนี้เรามาพูดถึงของ Partner Champion นะครับ คนที่ไม่ค่อยเลือกทิซาน่าเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าทิซาน่ามี Impact นะพอที่ทำให้เราตัดสินใจเลือกทิซาน่าได้มากขึ้น แต่ผมก็ยังไม่น่าจะเลือกอยู่นี้นะถ้าผมไม่ได้ Evo นะครับ เอ้ย Evolution นะครับ คือบวกพลังหนึ่งตามจำนวน keyword นะครับ ที่น่าถึงจะน่าสนใจสำหรับผมนะ ก็ทีนี้มาดูที่ Shadow Shift นะครับของเซตนะ อันนี้บอกเลยว่าชิลมากๆนะครับในการใช้นะ เพราะว่าลดค่าร่ายไปหนึ่งนะทำให้ combo หลายอันใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับผม แล้วก็ใช้กับพวกที่มีเขาเรียกเมื่อ summon ลงมาเนี่ยได้หลายอันนะครับ ในจังหวะนี้นะ เรามาพูดถึงใบต่อไปก็คือลิซันดรานะครับผมสำหรับคนที่ลงมาแล้วเฮ้ย Frozen Trail มัน แปด turn นะครับกว่าจะเขาดาวจบนะทีนี้ลิซันดราเหลือแค่ หกเขาดาวนะจาก Frozen Trail ที่มาจากลิซันดรานะก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่า บางคนก็จะไม่เลือกอยู่ดีนะครับ ซึ่งผมอาจจะเป็นหนึ่งนั้นที่ยังไม่เลือกนะครับผมเพราะว่าการ level up ลิซันดราในโหมด POC นี่ถือว่ายังยากพอสมควรนะครับ โอเค ทีนี้มาดูที่ชิวาน่ากันบ้างนะครับผม อ่ะมาพูดถึงอันดับแรกก่อนเลยที่ชิวาน่าเลเวลสองนะครับ ปกติแล้วถ้าเออ stride ของชิวาน่าเลเวลสองเนี่ย มันจะต้องไล่สามใช่ไหมทีนี้มันจะเหลือแค่ไล่สองนะครับผม ก็บอกเลยว่าใช้ได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งของชิวาน่าก็คือ ปกติแล้วชิวาน่าต้องอยู่ในสนามใช่ไหมและเห็น damage จากมังกรครบ สิบสอง damage นะครับ ตอนนี้ปรับเป็นไม่ต้องอยู่ในสนามก็ได้ครับ ขอแค่มังกรเนี่ยทำ damage ครบ สิบหก damage เนี่ย ชิวาน่าก็ลงมา level up เลยนะ เท่ากับว่าอันเนี้ยในโหมด Path of Champion ชิวาน่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าเราสามารถหา keyword มังกรได้มาอย่างง่ายๆนะครับผมและหลายตัวของเราที่แจกมังกรได้นะครับ อันนี้คือบอกเลยว่านี่คือทางเลือกที่น่าสนใจในโหมด Path of Champion นะครับที่จะเป็น partner เรานะ เอาล่ะทีนี้พูดถึงไคนะครับผมก็จะลดลดโดนลดค่าร่ายเหลือห้านะครับผมลดไปหนึ่งนะก็ปรับ base stat ลงมานิดนึงนะครับแต่ลงมาแล้ว buff ตัวเองด้วยนะครับอันนี้ก็รู้สึกเหมือนเป็นการ nerf นิดนึงนะก็ผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับผม เพราะว่าไคเนี่ยนะเขาเรียกพลังเวลาลงมาพลังสองเท่ามันจะหายไปหนึ่งใช่ไหมทีนี้มันหายไปสอง damage ก็จุกพอสมควรนะครับ โอเคทีนี้มาพูดถึงลูเซียสกันบ้างนะพอเหลือค่าร่ายหนึ่งเนี่ยบอกเลยว่า ยิ้มมากๆนะครับเพราะว่าเป็นทางเลือกที่ดีในการเลือกนะครับหลายๆทางนะแต่ว่าดันแพ้ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอะ Mystic Shot แบบกระจุยกระจายนะครับก็คือ bot เลือกที่ยิงลูเซียสได้ง่ายมากคือตอนนี้ตายง่ายพอสมควรนะครับ ถ้าจะหยิบมาก็คือให้เผื่อไว้ด้วยนะว่าลูเซียสมีโอกาสโดนฆ่า บ่อยมากๆในเวลาที่จะสู้นะครับกับบอทนะโดยเฉพาะเอสเรียวนะครับผมแต่ว่าเราก็มีวิธี summon ลูเซียสออกมาได้ง่ายเหมือนกันนะครับเพราะว่าในโหมด Path of Champion มีวิธีการ summon แชมเปี้ยนค่าร่ายหนึ่งเยอะพอสมควรนะครับโอเคทีนี้เรามาพูดถึงคาตาลีน่ากันบ้างนะครับก็ คาตาโดนปรับ base stat ไปหนึ่งใช่ไหมก็ถือว่าจุกพอสมควรนะเพราะว่าหลายๆท่าของคาตาที่ไม่ใช่ของเราแต่ดันไปอยู่กับบอทแทนนะครับมันหายไปนะครับอันนี้ผมเลยว่าโอ้โหสบายแล้ว ในการสู้คาตาลีน่าที่อยู่กับในเป็นบอสเองหรือว่าอยู่ในด่านของ Star Forger เองก็ตามนะครับก็โอเคนะผมซึ่งในโหมดปกติก็น่าเจ็บปวดกันอยู่นะครับในตอนนี้นะ โอเคครับผมทีนี้มาพูดถึง relic ที่ได้รับการ buff กันบ้างนะครับก็ การ์ดที่ได้รับการ buff อันแรกเลยที่ผมสนใจก็คือ Helm of Valor นะครับ Redouble Valor ที่สูบเสกมาจากนี้จะเหลือค่าร่ายสามนะผมซึ่งทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับเพราะว่ามันจากค่าร่ายหกเหลือสามเนี่ย และลองคิดดูไปเล่นกับพวกแชมเปี้ยนที่มีบวกพลังเยอะๆนะหรือจิ้มหลายๆทีนะครับอันนี้แบบยิ้มมากๆผมยังไม่พูดถึงตัวไหนนะครับ ก็มาดูที่อีกอันนึงคือ Guardian Angel นะครับปกติแล้วมันบอกว่ามันจะได้แค่หนึ่ง revive ใช่ไหมทีนี้มันบอกอีกอันนึงก็คือมันจะได้ last beat นะครับคือเมื่อตายเนี่ย ครั้งแรกนะครับที่มันตายในเกมเนี้ยจะชุบชีวิตตัวเองขึ้นมานะครับและเหลือเลือดหนึ่งนะครับเท่ากับว่าทำ combo ได้อีกหลายอันเลยนะครับเพราะว่าการที่ไม่ตายเนี่ย และถูกชุบขึ้นมาเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าอะไร text summon น่าจะเกิดนะผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมน่าจะแบบว่า มันไม่ให้แบบตายแล้วตายไปเลยนะฮะมันน่าจะให้แบบตายแล้ว text summon เกิดอีกรอบนะก็เดี๋ยวต้องไปดูกันต่อไปนะว่ามันจะได้ผลนี้จริงหรือเปล่านะครับทีนี้มาพูดถึง relic ใหม่นะครับผมก็คือ Kentish Duplicator นะครับผมอันนี้เมื่อเราเล่น spell นะครับผมในขณะที่เรามี mana มากกว่าหก gem ขึ้นไปนะด้วยเหตุผลใดก็ตามนะครับผมมันจะ Copy นะครับอันนั้นอะ ที่ target เดิมนะครับก็ลองคิดดูมาพูดถึง Redouble Valor เมื่อกี้นะครับ อันเนี้ยบวกพลังสองเท่านะครับทีนี้มันบวกจิ้มเป็นสองทีก็เป็นบวกเป็นคูณสี่ใช่ไหมเราสามารถปั๊มพลังให้อยู่อย่างวารัสเนี่ยเกินหนึ่งร้อยได้แบบชิวๆแล้วนะในจังหวะนี้นะครับบอกเลยเพราะถ้าจะใช้กับวารัสเนี่ยแล้วไล่ Redouble Valor turn แรกเนี่ยมันคูณแปดเลยนะครับผมซึ่งวารัสปกติจะ damage ประมาณยี่สิบใช่ไหมก็ประมาณร้อย up แน่นอนนะครับ โอเคนะทีนี้มาดูกันที่ เอ่อจะเรียกว่าอะไรเดียเป็นไอเทมนะครับกับ power ที่อยู่ในด่านนะครับผม อย่าง Spirit Stone นะครับผมจะโดนลดจาก Epic เหลือ Rare นะครับผมและจะไม่เกิดขึ้นกับพวกที่ unit ค่าร่ายมากกว่า สี่ ขึ้นไปนะครับผม ซึ่งใบนี้ก็คือก็สมเหตุสมผลนะครับเพราะว่าถ้าค่าร่ายมากกว่า สี่ เนี่ย การ Copy ตัวเองขึ้นมือเนี่ยเราก็คงไม่ได้มันซ้ำนะครับ ก็อันนี้ถือว่าดีมากๆนะ แล้วก็ Standard Shard นะครับผมจาก Epic หรือ Common นะต้องบอกเลยอันนี้ผมไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับมีต้องยอมรับเลยว่าผมไม่ค่อยได้ไอเทมนี้เท่าไหร่ แล้วก็ปรับอีกอันหนึ่งคือ Radiant Plate Armor ครับ จากปกติบวกค่าร่ายสองใช่ไหมมันเหลือแค่บวกหนึ่งแทนนะครับ แล้วก็จากพลังบวกสี่เนี่ยมันเหลือบวกสามนะลดค่าร่ายเป็นหนึ่งแล้วลดค่า แล้วลดพลังอีกหนึ่งหนึ่งอันนี้ผมรู้สึกเป็นการ buff ที่ดูดีนะครับ เพราะว่าเราไม่โดนบวกค่าร่ายเยอะนะครับ และใช้ได้ดีด้วยนะ อันนี้นะ ผมชอบนะครับ Radiant Plate Armor ครั้งนี้นะครับในการปรับนะดูดี แต่ว่าพลังอีกอันหนึ่งที่โดนปรับให้ดูดี พอสมควรก็คือ Reset นะครับ โดนลดจาก rare เหลือ common นะครับผม ซึ่งทำให้อัตราการได้ reset เนี่ยมากขึ้นนะ ใบนี้คือการเสก Chrono Blade เข้า deck นะครับผม ซึ่ง Chrono Blade คือใบที่ชุบของเราทั้งหมดที่ตายใน turn นี้มาแล้วเราได้ปลุกระดมนะ หลายๆคนจะแบบเฮ้ยยังไง แต่ผมว่าใบนี้เป็นใบที่ดีอันนึงนะ เพราะว่าเราสามารถเลือกที่จะใช้การปลุกระดมหรือว่าจังหวะเนี่ยในการปิดเกมได้อย่างง่ายๆนะครับ หลายๆรอบเลยนะครับ โอเค ทีนี้มาพูดถึง relic ที่โดน nerf กันบ้างนะครับผมนั่นก็คือ Stalker Blade นะครับ ก็อันนี้จากเมื่อก่อนที่มันจะโจมตีคนที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ ทีนี้มันจะไป strike คนที่อ่อนแอที่สุดแทนนะ เท่ากับว่าเราไม่สามารถเอาตัวที่ติด Stalker Blade เนี่ยมาเคลียร์แชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามได้แล้วนะครับผมยกเว้นแต่มันเหลือแค่ตัวเดียวนะครับ ก็จะไปโดนที่พวก follower แทนนะแน่นอนนะครับผมเพราะว่าแชมเปี้ยนพลังโจมตีจะสูงกว่าถูกไหมแล้วก็อีก สองอันที่จะโดน nerf นะครับผมก็คือไอเทมที่จะโผล่มาในด่านนะ ก็อย่าง Student Letter แล้วก็ Pickaxe เนี่ยจะไม่โผล่ใน unit ที่ค่าร่ายมากที่น้อยกว่า สอง นะครับ แล้วนะทำให้ พวกแบบว่าการเน้นบุกต้นเกมของเราเนี่ยด้วย แบบว่าตัว unit หนึ่งได้ Pickaxe ลงมากลายเป็นพลังสี่หรือกลายเป็นพลังสามอย่างเงี้ยก็จะหายไปนะครับผม เป็นการ nerf ที่รุนแรงพอสมควรนะสำหรับ การที่โอกาสที่เราจะได้ในการขาบุกที่ดีขึ้นนะครับ โอเค อันสุดท้ายนะครับเรามาพูดกันถึง อ่าเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ไอเทมใหม่ ที่จะอยู่ในด่าน Path of Champion นะ อันแรกคือ Nora Tree นะครับผม ก็คืออันนี้บอกว่า การ์ดใบนี้จะติด Misty Portal นะครับ ขึ้นมา Misty Portal ก็คือ ไอเทคของโนราที่บอกว่าเมื่อจั่วใบนี้ขึ้นมาปั๊บอะ มันจะสุ่ม เสกตัวเขาเรียก follower ขึ้นมาใช่ไหมผมจำไม่ได้ว่าค่าร่ายเท่าไหร่นะครับ ลงมาสู่สนาม แต่ถ้าสนามเต็มก็เอาขึ้นมือนะครับ อันนี้ถือว่าผมชอบนะ มันทำให้แบบว่า เรามีสนามมากขึ้น อันนี้คือน่าสนใจ และแถมเป็น common ด้วยนะครับทำให้อันนี้น่าจะ work อยู่พอสมควรนะครับ อีกอันนึงคือ Enchanting Lure นะครับ คือเมื่อ stride แล้วได้จั่วหนึ่งนะ ต่อ combo ได้เยอะมากนะครับสำหรับ deck ที่แบบไม่ค่อยมีมือนะครับ หรือว่าในจังหวะที่เรามีเขาเรียกว่า quick draw นะครับ คือแบบ จั่วแล้วลดค่าร่ายหนึ่ง ประมาณอย่างนั้นนะครับ โอเค ทีนี้ โปโลฟุสนะครับผม เป็น Epic Item นะครับ ที่ผมยังงงอยู่ว่า มันจะใช้ประโยชน์ยังไงอะเพราะว่ามันจะลดพลัง แล้วก็ค่าร่ายเราให้เหลือหนึ่งนะ แต่ว่ากลายเป็นโปโลนะครับ ก็ อันนี้น่าจะ peak อยู่นะ คือผมไม่ชัวร์ว่ามันจะทำอะไรได้เพิ่มนะครับ แต่ว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านี้แน่นอนนะครับ คือไม่แน่ใจว่าการลด stat เหลือหนึ่งเนี่ยมันลดแค่ base หรือว่ามันลดพลังที่บวกไปด้วยนะครับ ถ้าลดแค่ base นี่คือ ดูดีนะ แต่ถ้าลดพลังที่บวกไปด้วยนี่คือจุกพอสมควรนะครับผม และอันสุดท้ายนะครับ Emperor Flower นะครับ คือสร้าง Random Card นะครับ ใน ของ Emperor Deck นะครับ บนมือนะ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามัน เมื่อเราจั่วมันขึ้นมาหรือว่าเมื่อลงไปหรือว่าเมื่อเริ่มเกมนะ เพราะว่า ใน dev stream ผมฟังก็เหมือนกับเขาจะไม่พูดถึงเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับ แบบข้ามๆไปหน่อยนะ แต่ว่าน่าสนใจนะเผื่อเราจะได้สามารถเล่นนาซัตที่เลเวลสามได้แล้วนะครับ ในจังหวะนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ขอบคุณที่ตามรับชมมาถึงขนาดนี้ครับ ยังไงก็วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ